ตรงนี้มันจะเป็นร่องคล้ายกับขึ้นช่ายนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นผักชีน้ำ ผักชีน้ำกับผักชีล้อม อ๋อ อันนี้เป็นผักชีล้อมค่ะ ไม่ใช่ผักชีน้ำนะ ถ้าผักชีน้ำน่ากินมากกว่าผักชีล้อมอีก อันนี้ผักชีล้อมค่ะ เจอเห็นนะเธอ โอ้โห เห่าใหญ่เลย อยากเจอเห็นอีก เกือบถึงแล้วค่ะ บ้านข้างหน้านั่นแหละ แล้วขับไปอีก ขับรถไปอีกตรงจุดหนึ่งคือตะเวนตามซอยแล้วก็ลืม ยังจำซอยไม่ได้เลย พอมองไปมันเป็นก้อนสีเทาๆ พี่จอดเลยนั่นน่ะ เฮน มันจะมีเฮนอยู่2ก้อนค่ะ พอเดินไปดูต้นไม้ข้างๆ มีอยู่อีก2กอ แต่กอไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวก่อน ขอแทรกเนี่ย อย่างเป็นเนินอย่างเงี้ย แล้วมันมีมอส ช่วงที่มีช่วงฝนดีๆนะคะ ที่เป็นช่วงเห็ดผึ้งนะ เห็ดผึ้งเยอะจริงๆ เพียงขอให้เจอเห็ด stinkhorn วันนี้ไปดูเห็ด Hen of the Wood ลูกรัง เป็นเห็ดที่อร่อยอย่างที่บอกค่ะ เสียดายมากเลย ก็ต้องรอลุ้นต่อไป เพราะว่าเขาปูน เขาเทปูนรอบตอนั้น แล้วก็เอาอิฐมาปูรอบตอนั้นนี่แหละค่ะ ตรงนี้ ไหนลองดูซิ มีไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอมองก่อน เห็นแต่เจ้ากระรอก ไม่เห็น stinkhorn ปีนั้นน่ะเจอ3 เจอ10ดอกค่ะ อยู่ตรงเนี้ย ไม่มี มีแต่กระรอกค่ะ กระรอกอ้วน ไม่มี อาจจะไม่ใช่ช่วงเขาก็ได้ เสียดายมากเลย เพราะเขาเทปูน ไม่เทปูนนะ ไม่ใช่เทปูนอย่างเดียว รอยแตกของตอ เขาจะเอาที่คล้ายๆโฟม คนบางคนที่เขาประหยัดเงิน มันจะเป็นเหมือนกับพ่นออกมาแล้วมันจะเป็นก้อนโฟมสีเหลืองๆค่ะ เขาจะไปอุดตามหน้าต่าง คือตามซอกหน้าต่างที่มันลมมันเข้าไปได้ เพื่อไม่ให้ฮีทออกมา แต่อันนี้เขาเอามาพ่นที่ตอ แล้วตรงโพรงที่ Hen of the Wood ลูกรังที่ป้าเคยงัดค่ะ มันสวยมาก เขาเอาสีดำๆมาพ่น เนี่ยต้นนี้นะคะ ที่ป้าเคยไลฟ์ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเจอ Honey Mushroom มันจะเวลาป่าไหนมีต้นนี้เยอะๆค่ะ มันเปลี่ยนสีสวยมากๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่แน่นะ มีความรู้สึกว่าเดินไปอาจจะเจอเห็น ขอให้เห็นตอนนั้นเกิดหน่อยเถอะ เดี๋ยวก่อน ดูตรงนี้ก่อนค่ะ เดินเนี่ยต้องมองเนี่ย ทำเลแบบนี้นะ เหมาะมากค่ะที่เห็นจะมาเกิด แต่ตรงจุดนั้นต้องไม่มีปุ๋ย แล้วก็ไม่มีสารเคมีนะคะ และไม่มีคนมาฉี่ใส่ ถ้ามีคนมาฉี่ใส่โคนต้นไม้ โคนต้นไม้ต้นนั้นไม่มีทางที่เห็นจะมาเกิด ไม่อยากเดินเข้าไป เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยก็เหมาะที่เห็นจะมาเกิด แต่อันนี้ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ ตาไม่ดีค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เป็น poison ivy คือไม้เลื้อยหรือไม้เถาที่มีพิษ ถ้าโดนแล้วมันจะคัน เนี่ยค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่คิดว่าเป็นต้นแอช เนี่ยค่ะ มันจะคล้ายกัน poison ivy กับใบแอช ถ้าไม่สังเกต ตู้จดหมาย ตรงกอไผ่กอนี้นะ มันเกิดมาหน่อสวยสวย แต่เจ้าของบ้านเขากดออดเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ ไม่เจอ แต่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงไผ่ จะถึงแล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน่อไม้ แต่ตรงข้างนอกเนี่ย หน่อไม้ไม่สวย ต้องเป็นข้างใน ข้างในอะ อ๋อ ปีที่แล้วเกิด ป้าจำ ป้าลืม ปีที่ อุ้ย อุ้ย ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย stinkhorn อุ้ย เดินไม่เหนื่อยเปล่า